สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับ กับผู้เล่น เพ โอ เค ครับผม สีขาวแต้มคะแนน หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก สีแดงแต้มคะแนน หนึ่งพันห้าร้อยหก ครับ โดยในกระดานนี้นะครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวใช้ม้าโยงขวา ผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้ม้าเทียมครับ ในกระดานนี้ครับ ผู้เล่นฝั่งสีแดงครับ เริ่มทิ่มเบี้ยริมที่ปีกซ้าย แล้วก็สีขาวครับ ก็ทิ่มเบี้ยริมที่ปีกขวา สีแดงทำการทิ่มเบี้ยยันเอาไว้ครับ จากนั้นสีขาวกินตัดไปที่เม็ด สีขาวครับผมจึงทำการขยับม้านะครับ มาจับโคนตัวที่ขาด สีแดงขยับขุนไปผูก จากนั้นครับผมสีแดงจึงทิ่มเบี้ยไล่ม้าครับผม ม้าจึงไปยืนตรงช่องว่างของเบี้ย จากนั้นครับสีแดงกินทำลายหน้าเบี้ยครับ สีขาวกินด้วย จากนั้นครับสีแดงขยับโคนไล่ม้าครับผม ม้าสีขาวครับ ตานี้ถอยหลบมาก่อน สีขาวครับผมเดินโคนเข้าไปขัดเบี้ยเอาไว้ครับ สีแดงก็เดินโคนขึ้นมาเช่นกัน จากนั้นสีขาวเป็นฝ่ายทิ่มเบี้ยครับ สีแดงกิน และสีขาวครับผมใช้ม้ากินเพื่อจับเม็ดครับ สีแดงจึงถอยโคนไปผูก และต่อมาครับผมสีแดงเดินโคนไล่ม้าไล่โคนครับผม ตานี้โคนสีขาวเลือกที่จะถอยลงมาผูกนะครับผม ทำให้เสียม้าแลกโคนครับตานี้ การบุกยังไม่หยุดเท่านี้ครับ สีแดงครับใช้ม้ามาจับเบี้ย สีขาวครับผมทำการแก้โดยการใช้ม้าผูกเบี้ยครับ สีแดงจึงเดินโคนไล่ม้า ม้าขาวถอยนะครับ ทำให้สีแดงได้กินรุกไปหนึ่งที ต่อมาครับ สีขาวเดินโคนไปจับเม็ดตัวที่ขาดครับ เม็ดจึงเดินเข้ามาเพื่อไล่โคน โคนสีขาวครับผมขยับขึ้นไปแลกโคนครับ หลังจากนั้นสีแดงกินแลก สีแดงครับจึงขยับเรือมาจับม้าครับผม เนื่องจากว่าม้าตัวนี้ลอยไม่มีอะไรผูกนะครับผม แต่ว่าม้านะครับก็เปลี่ยนไปจับเรือ เรือจึงทำการแลกกันครับ คราวนี้ครับเป็นทีของสีแดงนะครับที่ได้เอาเรือมาตีรุกสีขาวบ้าง สีขาวหลบการรุกนะครับโดยการถอยลงมา จากนั้นครับผมสีแดงเอาม้าขึ้นมาเพิ่มจับโคนครับ สีขาวมีม้าผูกอยู่ แต่ว่าถอยโคนเหมือนกันไปไล่ม้าแดง สีแดงก็เลยเดินเม็ดนะครับ คิดว่าอย่างน้อยก็น่าจะแลกม้า แต่สีขาวไม่ยอมครับ เอาม้ามาตีรุก จากนั้นม้าหนีไปได้ คราวนี้ครับผมสีขาวเอาเรือออกจากตำแหน่งนะครับ มาล็อกขุนสีแดงไว้ สีแดงครับผมจึงเดินเม็ดมาแลกเม็ดครับ แต่สีขาวไม่แลกเดินม้าไปผูกเม็ดไว้ก่อน แต่มีตาอีกตาหนึ่งที่ซ่อนอยู่นะครับ นั่นก็คือตาการเอาเรือนะครับ มาตีรุกขุนสีแดงได้ แต่ว่าผู้เล่นฝั่งสีขาวครับผมมีแต้มที่เด็ดกว่าที่ผมเห็นนะครับ คือการเอาม้ามาตีรุกครับ จากนั้นเอาเรืออัดรุกจนดังภาพนี้ครับผม